โรงเรียนบ้านห้วยไทร ห้องเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น นายอภิชาติ อนุตตรพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดโพธาราม บรรยากาศดี มีแหล่งเรียนรู้ครบครัน นายสมเกียรติ อมรลักษณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดขุนสิทธิ์ ก้าวนำเทคโนโลยีสู่การเรียนรู้ นายพรชัย คำนวณศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองเรีย เป็นแหล่งเรียนรู้สู่ชุมชน นายรัฐพล มุสิกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนต้นบากราชบำรุง สวนป่าร่มรื่น แหล่งเรียนรู้น่าชม นางสายสุนี สิริรัตนวรางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดน้ำผุด แหล่งเรียนรู้ครบครัน ก้าวนำเศรษฐกิจพอเพียง นายจักรพงษ์ ทองประดับ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยเร็ด แหล่งเรียนรู้สู่อาชีพ นางสาววาริน แสนใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านไร่พรุ สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน นางนงคราญ ตันธนกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากห้วย สิ่งแวดล้อมดี มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย นางสาวยุพเยาว์ เอียดสั้น ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านด่าน มีแหล่งเรียนรู้ตามวิถีชุมชน นางสุดาพร มุสิกพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาหลัก เรียนรู้ร่วมกัน สัมพันธ์ชุมชน นายรณชัย แสงเจริญกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งนา สะอาด บรรยากาศ วิถีพอเพียง นายธีรสาร กาญจนศรีเมฆ ผู้อำนวยการโรงเรียน